สวัสดีฮะทุกคนกลับมากันอีกแล้วครับใน Dandy World สำหรับวันนี้จะทำอะไรนั้นก็ค่อยว่ากันเพราะว่านี่ครับเข้าร่วมกลุ่มเพื่อรับอุปกรณ์เสริมครับแหม่ผมผมก็เล่นมาหลายตอนแล้วทำไมผมเพิ่งมาเห็นนะเนี่ยแล้วมันเพิ่งมีไม่น่าใช่หรอกมั้งผมน่าจะเพิ่งมาเห็นเออซึ่งตอนนี้ผมเข้าร่วมกลุ่มแล้วนะครับแล้วก็ได้เจ้าสิ่งนี้มานี่ฮะอุปกรณ์เสริมสุดน่ารักนะครับในส่วนนี้ผมขอเรียกเป็นอุปกรณ์เสริมแล้วกันนะครับจะได้เข้าใจง่ายๆเนาะอ่ะเจ้าอุปกรณ์เสริมนี้ช่วยอะไรก็นี่ฮะจะช่วยเพิ่มระยะเวลาในการโจมตีของศัตรูนะครับก็คือประมาณแบบนี้ฮะหากศัตรูตีเราเนี่ยมันก็จะตีต่อเนื่องไม่ได้ใช่ไหมครับมันก็จะมี cooldown ในการโจมตีอยู่ซึ่งอันเนี้ยจะช่วยเพิ่ม cooldown ไปอีกสามวินาทีครับโอ้โห โอกาสรอดเยอะนะครับสามวินาทีเนี่ยนั่นแหละฮะมันก็จะเพิ่ม cooldown ในการโจมตีของศัตรูครับจากตีเราปุ๊บเนี่ยอาจจะ หนึ่งถึงสอง วิอันนี้ผมก็ไม่ได้นับหรอกแต่มันอาจจะอยู่ที่ประมาณนั้นแล้วมันก็จะค่อยไล่ล่าใหม่อันนี้ก็จะเพิ่มไปอีกสามวินาทีฮะดีมากๆก็ใส่มาจืบเรียบร้อยซึ่งทุกๆคนก็น่าจะใส่ได้ประมาณสองอุปกรณ์เนาะและก็ใช่ฮะวันนี้จะเน้นที่อุปกรณ์เสริมเป็นหลักเลยนะครับเนื่องจากผมจะไปซื้ออีกอย่างหนึ่งด้วยฮะเพื่อมา combo กับตัวละครที่ผมใช้อยู่ดูหน่อยซิต้องดูที่ตรงนี้นะครับแล้วก็นี่รองเท้าเพิ่ม speed ฮะไม่มีเงื่อนไขอะไรพิเศษครับนอกจากน้ำหมึกสี่ร้อยจัดมาได้เลยมันจะช่วยเพิ่มความเร็วในการเดินแล้วก็การวิ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ก็ช่วยเพิ่มแล้วกันเอามา combo กับตัวละครที่ผมใช้อยู่นะครับจะดีมากๆเนาะซื้อมาเรียบร้อยดูหน่อยซินี่ฮะแล้วก็ใส่เข้ามาเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่น่าจะเพิ่มเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่ามันดูน้อยมากเลยอ่ะเดี๋ยวค่อยไปเล่นจริงเนาะแล้วก็มาดูตรงนี้อีกสักนิดหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของตูนเนาะมันมีตูนตัวหนึ่งครับที่ผมเห็นแล้วมันน่าสนใจนี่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 เปเปอร์ใช่ไหมใช่แหละทุกคนดูฮะ Movement Speed ห้า ดาวครับแล้วก็ Stamina สี่ ดาวโห คือถ้าใครเน้นความเร็วเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์ฮะแต่ว่าเลือดจะน้อยนะครับแล้วก็การสกัดน้ำหมึกเนี่ยก็น้อยตามไปด้วยสี่ดาวนี่ก็เหมือนเร็วแล้วใช่ไหมไอ้นี่เร็วยิ่งกว่าอ่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาทำอะไรก็อย่างเช่นเคยทุกๆคลิปครับที่ผมยังหาไม่เจอก็คือห้องมืดเนาะห้องมืดนี้ผมไปอ่านรายละเอียดมาเล็กน้อยนะครับก็พอเข้าใจได้ว่าโอกาสเกิดเนี่ยมันก็จะค่อยๆเพิ่มโอกาสเกิดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเริ่มจาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จนไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ มั้งถ้าจำไม่ผิดนะผมอ่านมัน มานานแล้ว สามสิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละมันก็จะค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆซึ่งมันจะเพิ่มทุกๆชั้นนะครับทีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มั้งใช่แหละเออไม่เป็นไรเอาเป็นว่าประมาณนั้นมันก็จะมีโอกาสเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆหากเราไปชั้นที่ลึกขึ้นเรื่อยๆนั่นเองแล้วก็อีกเป้าหมายหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะเจอมากๆก็คือ Twisted ตัวละครหลักอ่าคือในนี้เขาเขียนประมาณว่า Twisted Main นะครับก็คือนั่นแหละตัวละครหลักผมไม่รู้เนื้อเรื่องของเกมนี้สักเท่าไหร่นะครับเอาเป็นว่าผมจะพยายามศึกษาให้ได้มากที่สุดแล้วกันแต่ประมาณนั้นฮะมันจะมี Twisted ตัวละครหลักอยู่ถามว่าหายากไหมก็ไม่ได้ยากนะครับซึ่งวิธีการหาเนี่ยก็คือ ทุกๆห้าชั้นนะครับโอกาสที่เราจะเจอเนี่ยจะมีประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือหากเราเข้าชั้นที่ห้าเนี่ยโอกาสก็จะเริ่ม สี่เปอร์เซ็นต์ เลยนั่นก็แสดงว่าต่ำกว่าชั้นที่ห้าเนี่ย สี่ สาม สอง หนึ่งอ่ะจะไม่มีโอกาสเจอเลยนะครับจะเริ่มมีโอกาสเจอตั้งแต่ชั้นที่ห้าขึ้นไปชั้นที่หกชั้นที่เจ็ดชั้นที่แปดชั้นที่เก้าเนี่ยก็จะอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ เหมือนกันครับจนกว่าจะถึงชั้นที่สิบเนาะอย่างที่ผมบอกทุกๆห้าชั้นเนี่ยมันจะมีโอกาสเพิ่มขึ้นพอชั้นที่สิบเนี่ยเปลี่ยนจาก สี่เปอร์เซ็นต์ เป็น แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ไปอย่างเงี้ยทุกๆห้าชั้นจนไปสูงสุดที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะสูงสุดแล้วซึ่งนั่นก็หมายถึงต้องไปถึงชั้นที่อ่าขอคำนวณแป๊บนึงนะครับ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง สี่ สี่ สิบหก สี่ ห้า ยี่สิบ ห้า ห้า ห้าคูณห้า ยี่สิบห้าชั้นชั้นที่ยี่สิบห้าเนี่ยคือโอกาสที่จะเจอเนี่ยสูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วก็จะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยไปทุกๆชั้นจนกว่าจะเจอเจ้า Twisted ตัวละครหลักนั่นเองอ่ะซึ่งผมคงไม่เล่นเยอะขนาดนั้น <laughs> ก็หวังอยู่ที่ประมาณชั้นที่ห้าจนไปถึงชั้นที่สิบแล้วกันถ้าเจอก็ดีครับไม่เจอก็ไม่เป็นไรขอห้องมืดแล้วกัน <laughs> อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะและถ้าเจออะไรที่มันน่าสนใจระหว่างทางเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันเอาเป็นว่าปกคลิปผมขึ้นมาเป็นตัวอะไรก็ <laughs> ก็ได้ดูตัวนั้นอย่างแน่นอนอ่ะไปฮะมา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 เตรียมตัวนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยต่ำกว่าชั้นที่สามนะครับจะไม่เจอห้องมืดเลยนะโอกาสจะเจอค่อนข้างยากแล้วก็ดูความเร็วในการเดินสักนิดหนึ่งนะฮะก็เพิ่มมา ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณนั้นนั่นแหละ <laughs> ไม่ไม่ได้เยอะอะไรมากมายแต่น่าจะเร็วขึ้นเดี๋ยวลองวิ่งดูนะครับจื๊บโอ้ยอันนี้เหมือนจะรู้สึกเล็กน้อยนะใช่รู้สึกเล็กน้อยแต่เล็กน้อยจริงๆ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆก่อนเจออะไรค่อยว่ากัน อุ้ย เฮ้ย โอ้โหเจอสักที โอ้โห <laughs> คนอื่นอาจจะเจอแล้วตกใจแล้วก็แหม่เล่นยากอีกแล้ววะเนี่ยแต่แต่ผมผมกลับดีใจครับเพราะว่าเล่นนานมากๆกว่าจะเจอเนี่ยโอ้ยดีใจสุดๆดีใจสุดๆครับคือห้องมันมืดแบบมืดมากๆครับมีไฟสว่างแค่ที่เราเท่านั้นเลยเออคือถ้าใครไม่อยากให้ห้องมืดเนี่ยไอ้ตรงเลือกการ์ดนะครับถ้ามันสุ่มเจอ blackout เนี่ยก็ให้กดอันนั้นได้เลยนะมันจะเป็นการลดโอกาสเกิดสภาพแวดล้อมแบบนี้เนาะโอ้แล้วไฟดับแล้วมันเล่นยากจริงๆครับแต่ว่ามาดับในช่วงชั้นแรกๆประมาณนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นเนาะแต่ถ้าไปดับในช่วงแบบ <laughs> สิบห้า ยี่สิบ อะไรแบบเนี้ยซวยนะอันนั้นน่าจะยากมากๆนะครับแล้วก็เจอเจ้าพวกตัวพิเศษอะไรพวกนี้อีกอือหือ <laughs> สรุปคลิปนี้ก็เจอไปแล้วนะครับหนึ่งอย่างก็คือห้องมืดเนาะส่วนไอ้เจ้าพวก Twisted ตัวละครหลักเนี่ยอันนี้น่าจะยากครับอาจจะต้องเล่นกับคนอื่นฮะเพราะว่ามันมันเล่นนานแค่นั้นเลยมาเล่นนานต้องเล่นกับคนอื่นเนาะเพื่อที่จะจบเกมได้เร็วขึ้นอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันในคลิปหน้าแต่สำหรับคลิปนี้ก็เจอห้องมืดแล้วครับเดี๋ยวเล่นให้ผ่านก่อนเนาะเผื่อห้องถัดไปแล้วจะเจอเจ้าพวกตัวละครหลักเลย <laughs> เป็นไปได้ไหมเดี๋ยวลองดูถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรอ่าแล้วก็ลืมพูดถึงไปนะครับไอในส่วนของการ์ดเนาะที่ให้เราเลือกการ์ดเนี่ยมันจะมีอยู่การ์ดหนึ่งด้วยนะครับที่จะช่วยเพิ่มแสงสว่างให้กับตัวละครเราเวลาเกิด blackout แบบนี้เนี่ยซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะสว่างขนาดไหนแต่น่าจะดีกว่าที่เป็นอยู่นะตอนนี้แน่นอนอันนี้แบบสว่างแบบใกล้ๆเลยนะครับเออแล้วถ้าเล่นกับเพื่อนแล้วเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาเราจะเห็นแสงสว่างของเพื่อนไหมถ้าเห็นนี่ก็โอเคนะเหมือนเดินถือไฟฉายเล่นกันอะ <laughs> เอออะไรประมาณนั้นแต่ข้อดีที่อืม <laughs> ดีไหมไม่รู้นะครับเพราะว่ามันจะเห็นมันโอ้โห โดน โดนเดียวโดนตบไปสองรอบให้ตายเถอะข้อดีที่ผมว่าเนี่ยมันมันมืดใช่ไหมครับแล้วมันเห็นแสงสีแดงได้ชัดชัดดีนะเออแต่แต่ก็แลกมาด้วยกับการที่มองยากนี่แหละมามาเรียบร้อยนะครับวิ่งวิ่งอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ไปไป let's go เรียบร้อยโอ้ยอันนี้ร้านค้าแดนดี้นะครับผมก็ซื้ออยู่บ้างนิดหนึ่งนะครับไม่ได้ซื้อเยอะเนาะตอนนี้หน้าตาก็ยังไม่ได้ตึงขนาดนั้นนะครับยังตึงในระดับสองยังไม่ตึงถึงระดับสามไหนซิห้องนี้จะเจอไหมอ่าตัวแรกไม่ใช่นะครับตัวแรกไม่ใช่คือถ้าเจอเนี่ยมันจะมีเสียงพิเศษด้วย ตัวอะไรอ่ะตัวอะไรคือถ้าเจอเนี่ยมันจะมีเสียงพิเศษด้วยนะครับถ้าที่ผมไปอ่านมานะอ่าลองดูตัวนี้ซิตัวนี้มาตีมาอุ๊ย what อุ้ยคานเร็วคานเร็วตัวนี้คานเร็วนะครับอ่าความเร็วเราก็ยังวิ่งเร็วกว่านะแต่ว่าตะกี้นี้มันโจมตีแบบไหนอะโอ้โหยื่นมือได้ด้วยมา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 เล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่นหน่อยอืมยื่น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 มืออีกได้ไหมยื่นมือมาอีกยื่นมือมาอีกมามามาผมอยากเห็นมันยื่นมือนะครับน่าจะมี cooldown จึ๊บ อ๋อเดี๋ยวนะโอ้โหมันขโมย item item ผมไปหมดเลยอ่าจัดการเลยมา <laughs> เออ โอเคฮะทุกคนก็อย่างที่เห็นครับเจอห้องมืดซักทีหลังจากที่เล่นมาหลายตอนมากๆตอนนี้นั่นแหละเรียบร้อยอ่าเดี๋ยวคลิปหน้านะครับไอ้เจ้าพวก Twisted ตัวละครหลักเนี่ยน่าจะหายากนะนั่นแหละครับต้องเล่นกับคนอื่นเนาะเดี๋ยวผมจะพยายามหาแล้วกันเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับห้องมืดก็อย่างที่เห็นนะมืดจริงๆแต่เดี๋ยวก่อนฮะเดี๋ยวก่อนผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนไว้กันด้วยนะครับเป็นคลิปสนุกๆจากผมนี่แหละลองกดเข้าไปดูกันได้แต่สำหรับคลิปนี้นั้นสวัสดีครับผม